สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีตุลลัคนาตุลทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยิปซี Oracle by เข็มนะคะ ก็ได้เวลาทำนายเรื่องของการงานการเงินค่ะสำหรับชาวราศีตุลกันบ้างนะคะ ในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ การงานการเงินของพวกคุณนะคะ จะเป็นยังไงกันบ้างเนาะ ก่อนอื่นนะคะ ท่านที่เข้ามารับชมเนาะ ยังไม่ได้กด subscribe กดติดตามช่องนะคะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อเวลามีการอัปเดตคลิปต่างๆของช่องเรานะคะ ก็จะได้เข้ามารับชมกันเช่นนี้เป็นประจำนะคะ อ่า แล้วก็ยังไงก็ฝากกดถูกใจค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ทำนายด้วยนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ชาวราศีตุลนะคะ ก็จะเป็นผู้ที่มีวันเกิดอยู่ในช่วงนะคะ วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ หรือว่ามีลัคนาสถิตอยู่ในราศีตุลค่ะ ก็รับชมคลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เอาละค่ะ เรามาอธิษฐานไปพร้อมๆกันนะคะ สำหรับชาวราศีตุลนะคะ การงานการเงินของพวกคุณนะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ การงานการเงินของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ อ่าค่ะ เรามาเปิดไปพร้อมกันนะคะ อ่า Ace of Wands นะคะ หนึ่งไม้เท้าค่ะ Six of Cups ค่ะ หกถ้วย Four of Cups ค่ะ สี่ถ้วยนะคะ อ่า Nine of Cups ค่ะ อัศวินถ้วย อ่า Seven of Pentacles ค่ะ เจ็ดเหรียญนะคะ อ่า Ten of Pentacles ค่ะ สิบเหรียญนะคะ King of Pentacles นะคะ ราชาเหรียญ อ่า Six of Pentacles ค่ะ หกเหรียญนะคะ The The Empress นะคะ The Devil นะคะในภาพรวมของพวกคุณนะเอาละค่ะเรามาเริ่มกันที่เรื่องของการงานนะคะสำหรับชาวราศีตุลนะคะลัคนาตุลในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ เรื่องของงานค่ะพวกคุณกำลังมีโอกาสในการเริ่มต้นงานใหม่ๆอยู่นะคะแต่งานใหม่อันนี้อาจจะไม่ใช่งานใหม่แกะกล่องซะทีเดียวนะคะมันอาจจะเป็นงานที่คุณเคยทำมาก่อนในอดีตนะแล้วอาจจะเป็นโปรเจกต์ที่มันพับไปหรือว่าเป็นการที่คุณ อย่างเช่นถ้ามีการปรับแผนกปรับปรุงอะไรใหม่ๆค่ะคุณอาจจะมีการโยกย้ายแล้วก็กลับไปทำงานที่คุณเคยรับผิดชอบเคยทำมาก่อนหน้านี้นะคะนะแต่ถามว่างานนี้ค่ะที่คุณได้ไปทำมันถือว่าเป็นโอกาสดีๆสำหรับพวกคุณเลยทีเดียวนะคะในในเรื่องของการงานสำหรับชาวราศีตุลนะคะนะ ดูเหมือนว่า ในช่วงเรื่องของการงานนะมิถุนายนนี้ค่ะดูคุณอาจจะเบื่อๆกับงานอยู่สักหน่อยนะคะนะแต่ว่าในขณะที่กำลังเบื่อนั่นเองอะค่ะก็จะมีโอกาสมีช่องทางที่บอกอย่างที่อย่างที่บอกไปนะคะอาจจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนตำแหน่งโยกย้ายงานต่างๆแล้วคุณอาจจะมีโอกาสที่จะได้ ปรับไปตรงนั้นด้วยนะคะเลยทำให้คุณได้ มีโอกาสในเรื่องของการงานใหม่ๆเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะคะในเดือนมิถุนายนนะคะเนาะที่ผ่านมาดูเหมือนว่าบางอย่างที่คุณลงมือทำไปอะค่ะคุณไม่ค่อยมั่นใจในผล ของงานนั้นสักเท่าไหร่เลยทำให้พอทำไปได้ระยะหนึ่งคุณดูเหมือนจะนิ่งๆไปนะคะกับงานที่คุณทำเนาะคุณรู้สึกว่า ยืนมองอะค่ะว่าทิศทางนั้นนะคะคุณจะควรจะไปทางไหนดีในเรื่องของงานเนาะดูเหมือนกับไม่ได้ขยับขยายเพิ่มสักเท่าไหร่นักนะแต่ว่าในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะบอกเลยว่ามันมีโอกาสที่คุณจะมีการขยับขยายไปแน่นอนนะคะ ไพ่สิบเหรียญขึ้นมาแบบนี้นะคะบอกเลยว่าคืองานของคุณถามว่าจากเดิมที่เคย ทำให้คุณลังเลหรือไม่มั่นใจทำให้คุณเบื่อหน่ายค่ะตอนนี้กำลังเริ่มกลับมาสู่สถานการณ์ที่มันดีขึ้นนะคะเนาะไพ่ราชาเหรียญขึ้นมาแบบนี้นะคะบอกเลยว่า งานของคุณรับรองสัมพันธ์กับเรื่องของรายได้แน่ๆนะคะมีทั้งสิบเหรียญแล้วก็ไพ่ราชาเหรียญขึ้นมานะคะแบบนี้นะ คุณอาจจะมีเรื่องของการที่ ช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่นบ้างในช่วงในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะสำหรับเรื่องของการงานนะก็เป็นไปได้ที่คุณอาจจะไปให้ความช่วยเหลือ คนอื่นๆนะในเรื่องของการทำงาน ตัวคุณเองอะค่ะจริงๆคุณเป็นคนที่มีความสมบูรณ์พร้อม อยู่นะคะนะคุณเป็นคน perfect อยู่แล้วคุณเป็นคนที่เก่งเป็นคนสมบูรณ์ของคุณอยู่แล้วเนาะแต่ว่าในช่วงการงานของเดือนมิถุนายนนะคะสิ่งที่ต้องระมัดระวังของคุณนิดนึงไพ่ Devil ขึ้นมานะคะเป็นไปได้ว่าถ้าคุณทำงานในลักษณะของรูปแบบงานที่เป็นงานออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะนะก็อาจจะเป็นช่วงจังหวะเวลานะคะที่มีโอกาสดีๆเข้ามาหาคุณก็ได้ค่ะงานที่เป็นลักษณะงานโซเชียลงานออนไลน์เนาะ แต่ถ้าเป็นเรื่องของงานทั่วไปที่ต้องติดต่อสื่อสารประสานงานต่างๆขอให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะเนาะมีโอกาสที่ดีเข้ามาจริงแต่ว่าคุณต้องระมัดระวังอาจจะมีคนที่กำลังอยากตักตวงผลประโยชน์จากคุณนะคะแล้วเข้ามาหลอกเพื่อหากำไรจากตัวคุณก็ได้เหมือนกันนะคะ สำหรับในเรื่องของการเงินนะคะการเงินของพวกคุณนะคะในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ อ่าอะไรที่ค้างๆอยู่อย่างเช่นคุณเคย มีลูกหนี้นะคะหรือว่ามีเรื่องของการตกเบิกเงินเดือนมีเรื่องของการรอค่าตอบแทนที่คุณทำเรื่องค้างเอาไว้อย่างเงี้ยค่ะคุณกำลังจะได้รับผลตอบแทนนั้นกลับคืนมาในวันในเดือนมิถุนายนนี้นะคะจะได้ในส่วนนั้นนะ ในช่วงมิถุนายนค่ะอาจจะมีภาวะเบื่อเบื่อเซ็งๆนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินเงินทองทองของคุณอยู่บ้างนะคุณรู้สึกเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณลงทุนไปมัน มันให้ผลตอบแทนแบบ ไม่ค่อยคุ้มค่ากับคุณเท่าไหร่นะคุณก็เลยยังลังเลนะคะกับการที่จะขยับขยายลงทุนต่อไปดีไหมนะคะแต่บอกได้เลยว่าการเงินของคุณค่ะมิถุนายนนี้ดูเหมือนโอกาสดีๆหลายๆสิ่งจะเข้ามาหาคุณและทำให้คุณมีช่องทางทางการเงินที่ดีนะคะ คุณบอกได้เลยว่ากระเป๋าของคุณไม่แห้งแน่นอนนะคะในเดือนมิถุนายนสำหรับชาวราศีตุลนะคะเนาะเตรียมรับทรัพย์กันได้เลยนะ ต้องอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงค่ะในเรื่องของ มีคนมาขอความช่วยเหลือจากคุณบ่อยๆหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะต้องระวังนะคือถ้ามาขอ แล้วคุณไม่มั่นใจอะค่ะว่าเขาจะหลอกหรือเปล่าหรือเขาจะมาคืนคุณไหมคุณอาจจะเลี่ยงซะดีกว่านะคะเพราะว่ามีแนวโน้มที่คุณอาจจะถูกหลอกถูกโกงได้เหมือนกันนะคะจากการให้หยิบให้ยืมจากการช่วยเหลือของคุณ นะคะ โดยพื้นฐานของคุณค่ะในเดือนมิถุนายนถือว่าราศีตุลเนี่ยการเงินของคุณอยู่ในสภาพคล่องนะคะอะไรตกค้างติดค้างอะไรที่ตกเบิกอย่างเงี้ยค่ะคุณจะได้รับกลับมาในเดือนมิถุนายนด้วยเช่นกันนะคะในหลายๆทางทำให้ถือว่าสถานะการเงินของคุณใน เดือนมิถุนายนค่อนข้างเป็นไปด้วยดีแล้วก็คล่องพอสมควรนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะสำหรับชาวราศีตุลค่ะ